สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นใดคะสบายดีแม่นบ่คะพี่น้อง มื้อนี้ในช่องยาย Saoyai channel ค่ะพี่น้อง สิพามากินข้าวปุ้นอีกแล้วค่ะเนี่ย ข้าวปุ้น นี่ต้มใหม่ๆค่ะพี่น้องประมาณครึ่งกิโลนี่แหละค่ะ กับน้ำยาป่า ปลากระป๋อง มื้อนี้ปลากระป๋องค่ะพี่น้อง ลูกชิ้น นี่ค่ะเฮ็ดใหม่ๆโอ้ยบ่ พี่น้องบ่เห็นนี่ ใส่สารพัดค่ะพี่น้องใส่บักพริกไทยนำโอ้ยตาย ใส่พริกไทยนำค่ะพี่น้อง ใส่พริกไทยด้วยแล้วก็ใส่พริกหยวก พริกหยวกเฮาค่ะพริกหยวกเขียวพริกหยวกแดง ใส่ แทนลูกโดดเฮาค่ะคิดว่าแทนลูกโดด จริงๆก็มีพริกลูกโดดอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ใส่ลองใส่พริกเนี่ย มาค่ะ โอ้ยกระเด็นกระดอนไปทั่ว ฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้อง ไหนใส่ ค่ะใส่น้ำ หมดรสขนมจีนมันต้อง หล่นบ่นอหล่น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  หล่นแล้วค่ะพี่น้องหล่นหล่น มามันจังบ่หล่น นี่ค่ะ ฮ้อนๆมาค่ะพี่น้อง เอ้ย <laughs> มาค่ะมาค่ะ นี่ผักค่ะพี่น้องมื้อนี้ผักมีผักสดผักลวกโอ้ผักหลายๆขนมจีน คนมักกินผักค่ะพี่น้อง นี่ล่ะบักพริกนี่ก็ลวกค่ะพี่น้องแล้วก็บักบวบ บวบนี่ก็ลวก บักถั่ว ก็ลวกค่ะพี่น้องกะหล่ำ มีคะน้าเหลือคะน้าอยู่2ต้นค่ะพี่น้องคะน้านี่ก็ลวกแล้วผักกาดดองผักกาดดอง ค่ะ ผักหลาย ผักสด อันนี้ทาผักสด ผักสลัด สลัดค่ะ บ่มีผักชีลาวค่ะพี่น้องหน้าหนาวมา มา ให้พี่น้องเบิ่งคักๆนี่ค่ะ แซ่บอยู่เด้เห็นแต่ว่า ข้าวปุ้นฉันอยู่ทางใดมื้อนี้อยากกินมือค่ะพี่น้องมา พริกไทยอ่อน ต้องกินกับสลัดสด เด็ดมันเข้าไปที่จริงหั่นก็ได้ดอกค่ะอยากเด็ด <laughs> แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บ แซ่บ มึงมีแต่ไอ้ ก้นเขา กระชาย คำนี้กระชายพริกไทย หมุน อมจีนจะอยู่ฝั่งนี่หลาย พริกหยวก แซ่บครับพี่น้องไอ้พริกไทยอ่อนมัน เผ็ดๆหอนๆ คะน้า ใบมะกรูด ในหม้อนี่น้ำยามีแต่สมุนไพรค่ะพี่น้องใบมะกรูดข่าตะไคร้ พริกไทยอ่อน แล้วก็อะไรอีกกระชาย แซ่บ ผักหลายๆสิกินบ่ครบเนาะ ผักหลายอย่างโพด แซ่บค่ะบวบเนี่ย ลวกบ่ให้มันนิ่ม ลวกพอแต่ ให้มันกรอบๆ เผ็ดพริกไทยค่ะพี่น้อง น้ำตาหงอีกแล้ว ตามเคย ตามระเบียบ เผ็ดก็กินให้หมดค่ะพี่น้องเพราะว่ามันแพง ซดน้ำอีกคำสองคำพี่น้อง เหลือน้อยนึง อิ่มกินผักหลายโพด ในช่องยาย Saoyai channel สิได้ไปแล้วค่ะ ขอ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องผู้ที่เข้ามา กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆแล้วผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย